ดูดวงชาวราศีเมถุน นางมาเตือนวิ่งไปให้สุดมีรวย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะผมเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาชาวราศีเมถุนสำคัญมากนะผมไม่มีไม่ได้ นะผมจะได้เอาไปสร้างบารมีไปช่วยเหลือคนอื่นนะไปทำบุญมากๆนะ นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานางก็มาเตือนมาช่วยเหลือให้ท่านวิ่งไปให้ไกล วิ่งไปไหนอ่ะครับผมท่านมาทางไหนล่ะ ท่านทำธุรกิจการงานการเงินแบบไหนก็ต้องไปให้สุดเอาให้รวยเอาให้ปังเอาให้เฮงเอาให้ประสบความสำเร็จเอาให้ร่ำรวยจะได้มาช่วยเหลือคนอื่นได้ ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาสักที่ไหนเพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นอีกหน่อยไม่นานจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาไขกระจุดท่านไม่อยู่นับสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาสักที่ไหนนับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเกิดความตั้งมั่นนำมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านนะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนับสังเกตในโชคชะตานี้ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจนะผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สังเกตในโชคชะตานางนี่ในที่นี้ก็เปรียบเสมือนนางฟ้าแม่ทูลหัวหรือเทวดาประจำตัวของท่านที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาบางคนในมาในลักษณะเป็นงูเป็นเสือเป็นสิงห์เป็นลิงเป็นตั๊กแตนครับผมสิ่งต่างๆเกิดขึ้น มันเป็นความเชื่อแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่จะไม่เชื่อไม่ได้เพราะว่าท่านก็เพิ่งเกิดมาเหมือนกัน ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาหน้าบุญบารมีวาสนามาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะได้บังเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆวิ่งไปให้ไกลให้สุด จะได้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองปัญหาต่างๆที่มันตกตำแหน่งยาจกสิ่งเหล่านั้นอยู่ไม่นานกับท่านหรอกครับผมถ้าท่านมีปัญหาสิ่งเหล่านี้อยู่ไม่นานไม่นานไม่ช้าจะเกิดความรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่านครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาแล้วเตรียมตัวชีวิตจะรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตาของท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงเต็มกำลังไม่นานไม่ช้าหมอซันขอทำนายว่าดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาแล้วจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเฮงจะรวยจะปังจะประสบความสำเร็จนะครับผมสิ่งเหล่านี้ฟังดูแล้วเหมือนโอ้โหง่ายเหมือนง่ายเหลือเกินนะอาจารย์ นะรวยอะไรขนาดนั้นอ้าว ขอฉันเตือนให้ท่านฟังก่อนนะครับผมสิ่งที่ท่านนะครับผมไปหาหมอจิตวิทยานะเขาจะบอกให้ท่านรวย นะผมไปหาหมอวิทยาศาสตร์เขาก็บอกให้รวยเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างสื่อถึงเรื่องราวต่างๆแต่ถ้ามาถามหมอดู เราก็บอกให้คุณรวยเหมือนกัน เพราะอะไรเทวดาจะนำพามาให้คำพูดสิ่งไหนสิ่งนั้นมันจะเกิดสิริมงคล และสิริมงคลไม่ได้แปลว่าจะต้องอ๋อฟังดูแล้วโบราณโบราณสิริมงคลอะไรเนี่ยสิริมงคลหมอซันเปรียบเสมือนมีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาตกตำแหน่งดวงชะตาของคุณ เพราะนั้นคุณต้องอยู่ให้เป็นนะครับผมวิ่งไปให้สุดและหาจุดของท่านให้เป็นนะผมถ้าท่านสนใจเกี่ยวเรื่องดวงท่านต้องดูให้ดีนะจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ท่านอยู่ตรงไหนล่ะนะครับบอกหมอซันด้วยตกตำแหน่งตัวท่านตรงไหนล่ะ นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับ
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการทำงานมากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการสื่อสาร และการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับทีมงานหรือผู้บังคับบัญชาเป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอโครงการหรือแผนงานที่คุณคิดไว้ความมั่นใจ และทักษะการพูดของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้ฟัง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับการตัดสินใจบางอย่างของผู้บังคับบัญชาควรใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่ท้าทายความสามารถควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด โดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนหรือซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์ และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวเมถุนที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือน จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสารของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจอาจมีความขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยากลำบากควรใช้ความอดทนและทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของคุณอาจมีโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆหรือขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ควรใช้เวลานี้ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาดและพิจารณาทิศทางการเติบโตของธุรกิจในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้การสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักมีความชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือน จะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่าย อาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวก เพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหา และไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคน โดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกและความต้องการที่ตรงกัน ดาวพุธที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสื่อสาร และการทำความเข้าใจกับคนรอบข้างใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย และทำความรู้จักกับคนที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้งการสื่อสารที่ชัดเจน และตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีความเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวเมถุนในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ